บทที่ ห้า อาคันตุกะยามวิกาล หลังจากเหตุการณ์ที่พลอยหมดสติไป บรรยากาศในแคมป์ของเราก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เสียงหัวเราะเงียบหายไป เหลือเพียงเสียงฟืนประทุในกองไฟ เปรี้ย เปรี้ย และเสียงน้ำตก ที่ยังคงดังสม่ำเสมอ แต่ฟังดูวังเวงจับใจ นาฬิกาข้อมือของผมบอกเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาหรือห้าทุ่มพอดี พวกเราที่เหลือ คือผมจอร์จการและน้ำ ฝุ่นเข้าไปนอนเฝ้าพลอยในเต็นท์ นั่งล้อมวงกองไฟกันอยู่ด้วยความรู้สึกกระอักกระอ่วน เบียร์ที่เปิดค้างไว้นานแล้วเริ่มหายเย็นและจืดชืด แต่พวกเราก็ยังยกขึ้นจิบแก้เก้อเพื่อฆ่าเวลาและความกลัว กูว่าพรุ่งนี้เช้ารีบลงกันเดี๋ยววะ การพูดขึ้นทำลายความเงียบ อาการพลอยดูไม่ดีเลย ถ้าเป็นไข้ป่าจริงเดี๋ยวจะแย่เอา เออ กูเห็นด้วย จอร์จพยักหน้า สีหน้ามันดูเครียดอย่างเห็นได้ชัด ความปากเก่งของมันหายไปเกือบหมดสิ้น เดี๋ยวสว่างปุ๊บ ปลุกทุกคนและเก็บของเลย ขณะที่เรากำลังตกลงกันอยู่นั้น จู่ๆสายตาของไอ้จอร์จก็เหลือบไปมองที่ความมืดเบื้องหลังผม ซึ่งเป็นทิศทางของเส้นทางเดินป่า ที่เราเดินเข้ามาเมื่อตอนกลางวัน จอร์จชะงักมือที่กำลังถือกระป๋องเบียร์ ตาของมันเบิกกว้างขึ้นเล็กน้อยก่อนจะหี่ตาเพ่งมองฝ่าความมืดออกไป เฮ้ย จอร์จส่งเสียงในคำดัง ใครวะนั่น ผมกับการหันควับกลับไปมองตามทันที หัวใจผมกระตุกวูบ ท่ามกลางความมืดมิดของป่าดงดิบที่ไร้แสงไฟใดๆ มีร่างของคนคนหนึ่งกำลังเดินออกมาจากแนวป่า ไม่ใช่การเดินแบบสเปะสปะ หรือเดินหลงทาง แต่เป็นการเดินที่มั่นคง เงียบกริบ และมุ่งหน้าตรงมาที่แสงไฟของพวกเรา เมื่อร่างนั้นเดินเข้ามาใกล้ระยะแสงตะเกียง ผมถึงเห็นชัดว่าเป็นใคร เป็นผู้หญิงกลางคน รูปร่างผอมบาง ผิวคล้ำแดด สวมเสื้อผ้าเก่าๆ ขาดวิ่น คล้ายชุดชาวบ้านแถบนี้ ในอ้อมแกม เธออุ้มห่อผ้าสีมอมอไว้แนบอก เธอกำลังอุ้ม เด็ก วินาทีนั้น สมองผมประมวลผลอย่างรวดเร็ว และพบความผิดปกติมหาศาล นี่มันห้าทุ่ม ในป่าลึกที่ห่างจากหมู่บ้าน สิบสอง กิโลเมตร เธอไม่มีไฟฉาย เธอเดินฝ่าความมืดที่มองไม่เห็นแม้แต่ฝ่ามือตัวเองออกมาได้ยังไง สภาพของเธอ ดูแห้งแล้ง ไม่มีเหงื่อสักหยด ทั้งที่อากาศในป่าอบอ้าวน้าครับ จอร์จผู้ซึ่งยังคงปากไวที่สุดในกลุ่ม เอ่ยทักขึ้นมาก่อนที่ใครจะทันห้ามน้าจะไปไหนครับดึกป่านนี้ ผู้หญิงคนนั้น หยุดเดิน เธอหยุดยืนอยู่ห่างจากวงกองไฟของเราประมาณสามเมตร เธอไม่เงยหน้าสบตาพวกเรา ใบหน้าของเธอหลุบต่ำมองไปที่ห่อผ้าในอ้อมแกม กลิ่นเหม็นสาบสาง จางๆลอยมาแตะจมูกผม มันเหมือนกลิ่นเสื้อผ้าที่ไม่ได้ซักมาเป็นปี ผสมกับกลิ่นดินโคลน ลูกน้ำไม่สบาย เสียงของเธอแหบพร่า ฟังดูเหมือนคนขาดน้ำมาแรมวัน สำเนียงของเธอแปลงปรา ไม่ใช่ภาษาไทยกลาง และไม่ใช่ภาษากะเหรี่ยงที่ผมเคยได้ยิน ลูกน้ำมาสบาน้ำจะพาไปหาหมอที่หมู่บ้าน ผมการและน้ำหันมามองหน้ากันเลิ่กลั่ก ขนแขนพร้อมใจกันลุกเกลียว จะบ้าเหรอ พาไปหาหมอที่หมู่บ้านตอนห้าทุ่ม เดินเท้าสิบสองกิโลในความมืด ทางที่ต้องข้ามลำธารปีนโขดหิน มันเป็นไปไม่ได้ มนุษย์ปกติทำไม่ได้แน่ๆ แต่น้ำเพื่อนผู้หญิงในกลุ่ม รีบเอามือมาบีบแขนผมแน่นจนเล็บจิกเนื้อ น้ำหน้าซีดเผือด กระซิบเสียงสั่นข้างหูผม อย่า อย่า ทัก น้ำหันไปพูดเสียงดังขึ้นนิดหน่อย เหมือนพยายามบอกตัวเองมากกว่าบอกพวกผม เออนะแก คนพื้นที่เขาชินทาง เขาเดินเข้าออกประจำแหละ ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอก ปล่อยแกไปเถอะ ผู้หญิงคนนั้นไม่รอให้พวกเราอนุญาต หรือเสนอความช่วยเหลือใดๆ เธอหมุนตัว หันหลังให้พวกเรา แล้วออกเดินต่อ เธอเดินหายเข้าไปในความมืดของเส้นทางกลับหมู่บ้าน ไม่มีแสงไฟ ไม่มีเสียงฝีเท้า ร่างของเธอค่อยๆกลืนหายไปกับความมืดราวกับหมอกควัน เชี่ย การอุทานออกมาเบาๆ มึงเห็นเหมือนกูไหม แกไม่มีไฟฉาย แกมองทางเห็นได้ไงวะ ผมกลืนน้ำลายที่เหนียวหนืดลงคอ ความกลัวเริ่มก่อกุมจิตใจจนมือสั่น กูว่าไม่ปกติแล้วว่ะ ผมพูดเสียงเครียด รีบนอนเถอะ มุดหัวเข้าเต็นท์ให้หมด อย่าออกมาข้างนอกแล้ว พวกเราทั้งสี่คน คือผม จอร์จการและน้ำ รีบกุลีกุจอเก็บเข้าของที่จำเป็น แล้วหมุดเข้าไปในเต็นท์นอนขนาดใหญ่ที่นอนรวมกันได้หกคน ภายในเต็นท์พลอยยังคงนอนหลับสนิท หรือหมดสติอยู่มุมในสุด โดยมีฝุ่น นอนคลุมโปงตัวสั่นอยู่ข้างๆ มีอะไรวะ เข้ามากันทำไมหน้าตาตื่นเชียวล่ะ นอนเถอะ ไม่มีอะไรหรอก พรุ่งนี้ค่อยคุย ผมตัดบท ไม่อยากเล่าให้ฝุ่นกลัวไปมากกว่านี้ ผมล้มตัวลงนอน เบียดกับเพื่อนๆ พยายามข่มตาให้หลับ แต่ภาพของผู้หญิงคนนั้นยังติดตา และคำถามที่ดังก้องในหัวผมคือ ถ้าเธอเป็นคนจริงๆ ป่านนี้เธอคงตกเหวตายไปแล้ว แต่ถ้าเธอไม่ใช่คน และเมื่อกี้ สิ่งที่มายืนคุยกับพวกเรา คืออะไร พวกเรานอนเบียดเสียดกันในความเงียบ มีเพียงเสียงหายใจของกันและกัน นาฬิกาบอกเวลา เที่ยงคืน ความสงบสุขกำลังจะจบลง และความสยองของจริงกำลังจะบรรเลงเพลงแห่งความตาย ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้